เราเป็นผู้ผลิตน้ำตาล
รายใหญ่ของโลกด้วยนะ
ใช่
แต่ทำไมเราไม่ได้รับสิทธิ์ในการใช้น้ำตาลราคาถูกกว่าบ้างล่ะ
เอออันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าประเทศอื่นๆถ้าเขาผลิตในประเทศเองได้เนี่ยเขาก็จะใช้ในราคาถูก เป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
มีการยกเลิกสินค้าควบคุม สี่ รายการ อันที่หนึ่ง
เยื่อกระดาษ
เยื่อกระดาษ สอง แบตเตอรี่รถยนต์
แบตเตอรี่ ค่ะ สาม
สาม
เมล็ดพลาสติก
แต่ตัวที่สี่นี่สิคะ น้ำตาลทราย เหตุผล
ไปอ้างคำสั่งคสช.วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ที่ให้ยกเลิกวงเล็บสิบแปด ของมาตรา สิบเจ็ด
น้ำตาลจะไม่หวานอีกต่อไปถ้าหากมีการขึ้นอีก
อืม
สี่ บาทต่อกิโลกรัมนะคะก็จะกลายเป็นน้ำตาลขม
เยอะมาก
ขมนี่คือไม่ใช่ขมเลยขมขื่น
ทันที <laughs> ใช่
ขมขื่นกับคนที่จะต้องจ่ายเงินในราคาสินค้าที่มันจะต้องสูงขึ้น
โห ขนมเครื่องดื่มนะที่ใช้น้ำตาลเนี่ยเยอะเลย
แต่อันนี้คือยังเป็นแค่รายงานข่าวนะคะ เดี๋ยวรอความชัดเจน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าดิฉันเข้าใจว่าน้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมนะ ในพื้นฐานค่ะที่รายงานข่าวพูดถึงกันเนี่ยบอกว่าน้ำตาลจะขึ้นราคาอีก
ค่ะ
สี่ บาทต่อกิโลกรัม
อืม
สาเหตุเขามีอยู่สองเรื่องด้วยกัน
ค่ะ สอง บาทมาจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ อีก สอง บาทค่ะ เก็บเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาล เอาไปช่วยผู้ปลูกอ้อยเพื่อจูงใจไม่ให้เผา
จำกันได้ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องควันหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ไปดูไล่ดูหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการเผา
ค่ะ
แล้วการเผาเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการเผาอ้อย
เยอะเลย
อ้อยนะคะที่จะไปผลิตเป็นน้ำตาลพอเขาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันก็เหลือเป็นซากพอเป็นซังต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เผานะบางส่วนเขาก็บอกว่าจะให้โรงงานรับผิดชอบไปแต่เนี่ยมีการจูงใจเพื่อที่จะไม่ให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเผาอีกต่อไปเพราะฉะนั้นก็จะให้กิโลกรัมละสองบาทอ่านี่ก็เลยเป็นสาเหตุสองขาต้นทุนเพิ่มขึ้นกับเรื่องของการเก็บเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลเพราะฉะนั้นนะคะราคาของน้ำตาลทรายในประเทศไทยถ้ามีการขึ้นจริงๆราคาหน้าโรงงานค่ะเดิมอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สิบเก้า
อืม
สำหรับขาวธรรมดานะคะก็จะเป็น ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มที สี่ บาท
ใช่
สำหรับคนที่ซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆส่วนขาวบริสุทธิ์จากเดิม
ค่ะ
ยี่สิบ บาทจะเป็น ยี่สิบสี่ บาทค่ะ
แล้วพอมาขายปลีกก็บวกไปอีกสิคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ขาวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ขายปลีกจะขยับไปเป็น ยี่สิบแปด ค่ะ และขาวบริสุทธิ์จะขยับจาก ยี่สิบห้า มาเป็น ยี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม
อันนี้ขึ้นทีเนี่ยขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนผลผลิตอ้อยค่ะที่บอกว่ามีราคาที่สูงขึ้นเนี่ยเพราะว่าผลผลิตอ้อยลดลง
ใช่ค่ะ
มาดูนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งคือฤดูการหีบอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านตัน ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยจะหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เราเจออะไรเราเจอเอลนิโญ
ใช่แล้งไง
ใช่ไหมคะแล้วเราก็เจอภัยแล้ง เราเจอเรื่องของที่อินเดียไม่ส่งออกต่างๆ อะไรต่างๆนะอินเดียเขาก็เจอภัยแล้งเหมือนกัน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูเรื่องของอินเดีย
อืม
ขณะเดียวกันนะคะต้องการทำให้ราคาของในประเทศไทยเนี่ยเท่ากับตลาดโลก ตลาดโลกอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม คือมันไม่ได้คุณผู้ชม เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตน้ำตาล
รายใหญ่ของโลกด้วยนะแต่ทำไมเราไม่ได้รับสิทธิ์ในการใช้น้ำตาลราคาถูกกว่าบ้างล่ะ
ใช่ เอออันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าประเทศอื่นๆ ถ้าเขาผลิตในประเทศเองได้เนี่ยเขาก็จะใช้ในราคาถูก มาดูตัวอย่างของอินเดีย อินเดียเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
ค่ะ
เขามีการห้ามส่งออกน้ำตาลมาตั้งแต่ช่วงนู่นน่ะปี หกห้า
อืม
มิถุนายนมาจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกหก และล่าสุดเนี่ยคือเขาขยายออกไปอีก
ค่ะ อืม
เขาเจอปัญหาอะไร เขาเจอปัญหาภัยแล้งนี่แหละค่ะ
การ
เรื่องเอลนิโญไม่น้ำไม่พอ เขาก็กังวลว่าคนในประเทศเขาเนี่ยจะไม่มีบริโภค
อืม เก็บเลย
สุดท้ายก็ห้ามส่งออก ของเราก็มีค่ะคุณผู้ชมโควต้ากอโควต้าขอ
ค่ะ
นะคะที่บริโภคภายในประเทศแล้วก็รวมถึงส่งออกด้วย อันนี้มันจะอยู่ในเรื่องของพรบอ้อยและน้ำตาล
อืม
คำถามสำคัญก็คือว่าเท่าที่ฉันจำได้เนี่ยทำข่าวมา ยี่สิบ ปีข่าวเศรษฐกิจอ่ะดิฉันเข้าใจว่าน้ำตาลทรายมันคือสินค้าควบคุม
ค่ะ แล้วมันไปกระพริบตาตอนไหนคะ มันถึงได้หลุดออกจากการเป็นสินค้าควบคุมไปเสียแล้ว
ย้อนไปดูนะคะคุณผู้ชมเป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยคมติของคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการหรือกกรต้องบอกคุณผู้ชมก่อนแบบนี้ว่าอ้อยและน้ำตาลเนี่ยมันมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยกันทั้งหมดเนี่ยอยู่สามกระทรวง
อืม
กระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
กระทรวงเกษตร
เกษตร อืม
แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมในพรบอ้อยและน้ำตาลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีการตั้งคณะกรรมการพรบอ้อยและน้ำตาลเขาเรียกคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้นะ
ค่ะ
คณะกรรมการเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจากกระทรวงเกษตรหนึ่งคนกระทรวงพาณิชย์สองคนกระทรวงอุตสาหกรรมสองคนตัวแทนจากชาวไร่อีกเจ็ดคนตัวแทนจากโรงงานอีกประมาณเจ็ดหรือเก้าคนประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
คือรวมกันเพื่อที่จะมีหน้าที่กำหนดต่างๆแล้วทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้ที่บอกว่าไปดูว่าเอ๊ะพอหลุดจากสินค้าควบคุมเมื่อไหร่เนี่ยตามมติของคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการกกรครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
โดยกระทรวงพาณิชย์
อันนี้กระทรวงพาณิชย์เขานั่งประชุมกันนะ
อ่ากระทรวงพาณิชย์เขาประชุมกันคือเขาเป็นคนดูแลราคาสินค้าเขาก็ส่งเข้าไปที่ครม.ว่าอ้าวกกรเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าต่างๆเนี่ยส่งมาเนี่ยนะคะมีรายละเอียดหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ข้อหนึ่งคือการคงรายการสินค้าและควบคุมไว้ห้าสิบรายการ
แต่
แต่ไอ้ข้อสองเนี่ยค่ะมีการยกเลิกสินค้าควบคุมสี่รายการ
ค่ะ
สี่รายการนั้นมีอะไรบ้างอันที่หนึ่ง
เยื่อกระดาษ
เยื่อกระดาษสองแบตเตอรี่รถยนต์
แบตเตอรี่ ค่ะ สามเมล็ดพลาสติก
สาม อ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรสามอย่างนี้เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาต้องขอยกเลิกเนี่ยเพราะว่าโอราคามันทรงตัวนะตลาดมีการแข่งขันสูงมีผู้ผลิตหลายรายเพราะฉะนั้นกลไกตลาดเนี่ยมันทำงานของมันไม่จำเป็นต้องไปดูแล
ค่ะ
อ่ะแต่ตัวที่สี่เนี่ยสิคะ น้ำตาลทราย
ตัวแดงๆเลยค่ะ
เหตุผล
ไปอ้างคำสั่งคสช.วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ที่ให้ยกเลิกวงเล็บสิบแปด ของมาตรา สิบเจ็ด
บอกว่าอะไร บอกว่าพรบอ้อยและน้ำตาลเฉพาะส่วนการกำหนดราคาขายน้ำตาลเพื่อใช้การบริโภคภายในประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับการที่กระทรวงอุตสาหกรรมประกาศลอยตัวน้ำตาลทรายและปล่อยราคาให้เป็นไปตามกลไกตลาด
อืม
ตลาดมีการแข่งขัน ปัจจุบันสถานการณ์ราคาน้ำตาลทรายลดลงสอดคล้องตามกลไกตลาด จึงเห็นควรยกเลิกและกำหนดน้ำตาลทรายให้เป็นสินค้าควบคุมให้ยกเลิกไปเลย ส่วนราคาก็คือปล่อยให้ลอยตัว และเป็นการอ้างคำสั่งของคสช.เมื่อวันที่
ค่ะ
สิบห้า มกราคมปี หกหนึ่ง
อา
ดิฉันก็ต้องไปหาสิคะคำตอบเนี่ยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
คำสั่งคสช.เมื่อปี หกหนึ่ง แล้วเป็นคำสั่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เกี่ยวกับน้ำตาลว่าอย่างไร
คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเรื่องการแก้ไขกฎหมายเพื่อรองรับการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทั้งระบบ
โอ้โห
ข้อหนึ่งเลยค่ะคุณนิชนัน
ให้ยกเว้นการใช้บังคับวงเล็บ สิบแปด ของมาตรา สิบเจ็ด สักครู่นี้นะคะ แห่งพรบอ้อยและน้ำตาล เฉพาะในส่วนของการกำหนดราคาขายน้ำตาลทรายเพื่อใช้บริโภคในราชอาณาจักร แต่ตรงนี้เราบอกฤดูกาลไว้ค่ะ ตั้งแต่ฤดูการผลิตปี หกสิบทับห้าหก นะคะ ถึงฤดูการผลิตปี หกหนึ่งทับหกสอง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฤดูการผลิตนะคะ ตั้งแต่ปีก่อนหน้า แล้วก็อีกทีหนึ่งเนี่ยจนถึง
อ่า
หกหนึ่งทับหกสอง
ใช่ใช่นะคะ
อืม
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันทำให้เราเห็นได้ว่าคำสั่งคสช.เมื่อสักครู่เนี่ยคือเป็นคำสั่งที่มีการกำหนดเฉพาะฤดูกาล
ใช่แล้ว
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมจริงว่าเราพยายามที่จะหาข้อมูลและเดี๋ยวคงจะต้องไปถามคนที่รู้จริงๆแล้วต้องถามด้วยว่าตกลงจะขึ้นหรือเปล่าสี่บาทต่อกิโลกรัมเนี่ย
เพราะเหตุผลที่มีการนำออกมาเนี่ย เพราะราคาน้ำตาลมันลดลงนะคุณวิลาสินี แต่จากปัจจัยเมื่อสักครู่ที่เราฉายไปราคามันกำลังขึ้นนะ
คือในช่วงที่บอกว่าให้ยกเลิกราคาเนี่ยคือน้ำตาลทรายมันราคาลดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคาน้ำตาลทรายจะขึ้นและมีแนวโน้มที่จะขาดแคลนมันก็ต้องไปดูเรื่องของกฎหมาย
ใช่ ค่ะ
แต่คำถามสำคัญเลยก็คือว่าคณะกรรมการเนี่ยมีนโยบายทำอะไรตามพรบอ้อยและน้ำตาลน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมคะมาตรา
ค่ะ
สิบเจ็ด เขามีพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการคณะกรรมการเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในวงเล็บ สิบแปด คือการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจำหน่ายน้ำตาลทรายเพื่อใช้บริโภคในราชอาณาจักรและกำหนดราคาขายน้ำตาลทรายดังกล่าวที่เขาบอกให้ยกเลิกเนี่ยเขาให้ยกเลิกแค่เฉพาะและกำหนดราคาขายน้ำตาลทราย
ท่อนนี้เท่านั้น
เท่านั้นทำไมยกเลิกเท่านั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะไปพูดถึงเรื่องการปรับปรุงพรบอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบได้ไหม
นั่นน่ะสิคะ
เป็นคำถามสำคัญนะคะแล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีคนบอกว่าการขึ้นสองบาทที่หน้าโรงงานที่บอกว่าเป็นเพราะต้นทุนการผลิตสูงและอีกสองบาทที่ต้องให้กับทางชาวไร่อ้อยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเผาเนี่ย
เก็บเข้ากองทุน ค่ะ
มันเป็นการผลักภาระให้กับผู้บริโภค
ใช่
ย้อนไปดูค่ะคุณผู้ชมคะไม่มีโรงงานน้ำตาลทรายไหน ที่จนเขาเรียกว่าขาดทุน <laughs> ไม่มีเลย โรงงานน้ำตาลทุกโรงเนี่ย ผลประกอบการดี
กำไรล้วนๆ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือเรื่องของ
เกษตรกร
เกษตรกรให้สามารถที่จะแบบว่ามีรายได้แล้วก็มีความชีวิตมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีด้วย